สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านหลังจากที่หายไปสิบกว่าวันนะครับท่านผู้ชมไม่ได้กลัวโควิดแดกหัวกระบาลแต่อย่างใดครับท่านแต่ว่าเข้าโรงพยาบาลนะครับท่านผู้ชมไข้อยู่ที่ สามสิบเก้าถึงสี่สิบสองจุดหก ครับท่านโดยหมอได้วินิจฉัยว่าเป็นแลคโตบาซิลัสนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นตาบาดครับท่านเป็นโรคฉี่หนูนะครับท่านผู้ชมเลปโตสไปโรซิสครับท่านโดยเกือบจะรีบด่วนตายไปแล้วนะครับท่านผู้ชมเกือบที่จะไม่ได้มานั่งแถลงข่าวตรงนี้แล้วนั้นต้องออกมาแถลงข่าวอีกช่วงคุยยามเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านโดยมีประชาชนหลายนั้น inbox เข้ามาถามเป็นจำนวนมากครับท่านว่าเฮ้ย มึงอย่าเพิ่งตายไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่บอกว่าอย่าเพิ่งรีบหนีด่วนหายไปไหนหรืออย่างไรออกมาแถลงการด้วยบ้างก็บอกว่าโดนอุ้มนะครับท่านผู้ชมก็เลยเกิดประสบปัญหาอีหลักเอเลียเล็กน้อยถึงขนาดหนักเลยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าอุณหภูมิไข้นั้นขึ้นนะครับท่านก็เลยส่งผลให้เอนั้นก็ยิ้มไปได้ก่อนเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมโดยเป็นโรคฉี่หนูครับท่านหลังจากที่ไปทำคลิป อีเอนะครับท่านผู้ชมและคุณพ่อทวีผู้แสนดีของเธอนั้นกลางป่ากลางดงครับท่านโดยหมอวินิจฉัยว่าอาจจะเป็นมาลาเรียไข้เลือดออกหรือว่าโรคฉี่หนูสรุปสุดท้ายปังปั๊บที่ฉี่หนูครับท่านนะครับท่านผู้ชมโดยคลิปนั้นผมไปถ่ายในป่านะครับท่านผู้ชมครับคลิปสองคลิปก่อนหน้านี้ที่แล้วนั้นโดยเมื่อสองอาทิตย์ก่อนนั่นเองครับท่านก็เป็นที่ทุเรศสิ้นดีอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวโดยตอนนี้รู้สึกว่าออกมาจากโรงพยาบาลนั้นน้ำหนักลดไปหลายกิโลก็ let it be ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้มันมี TikTok แล้วนะครับท่านโดยเอพัฒนาอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวและตอนนี้ไอ้ชังชาติก็โดนช่อพนิกาฟ้องนะครับท่านผู้ชมออกมากระเสือกกระสนอยู่ชั่วนาตาปีเลยนั้นผมก็ได้ผ่านคลินิกคลินิกหนึ่งครับท่านเขียนว่าคลินิกหมอวัดลงก็เลยบอกพ่อว่า let it be let it go ไปก่อนนะครับท่านไปที่อื่นที่ใดนั้นสุดแท้แต่แต่สุดท้ายแล้วไม่ต้องสุดแท้เลยนั้นคือไปสิ้นสุดอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับท่านผู้ชมก็ทำให้ผมนั้นเกือบที่จะกระเสือกกระสนอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้นั้นสถานการณ์ทางการเมืองนั้นหลังจากที่เงียบหายไปหลายหลายวันครับท่านก็ส่งผลให้ไอ้พวกเท่าใส่วิกทั้งหลายนั้นออกมาที่จะเพ่นพ่านอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมโดยอันนี้แนวหน้าก็แจ้งเข้ามาว่าดรเสรีด่ายับทุเรศเบาบัญญาไอ้เท่า ไอ้ควายเฮ้ยไม่ใช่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 เล่นการเมืองน้ำเน่าบีบนายกหวังเอาโควต้ารัฐมนตรีสี่กุมารนะครับท่านผู้ชมก็ต้องขอโบกมือลาไอ้สี่กุมารสี่ลูกกอกนั้นสุดแท้แต่คาราคาซังนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ออกไปแล้วนั้นก็ยังคงเกาะเก้าอี้รัฐมนตรีเหนียวแน่นครับท่านส่งผลให้ศิระเจนจาคะนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่เจนราคะแต่ยังได้อ่านนามสกุลเขาไม่ค่อยถูกนะครับท่านผู้ชมก็ได้ออกมาเสือกอีกชั่วนาตาปีนั้นก็ let it be ไปก่อนโดยหลังจากที่ผมออกมาจากโรงพยาบาลแล้วนั้นก็ต้องไปฉีดยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียอีกอย่างเรื่อยๆเลยนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรโดยอันนี้ยังอยู่ใน ปรากฏการณ์วิกฤตครับท่านหมอยังนัดอีกนะครับท่านผู้ชมวันที่สิบสี่นี้โดยปรากฏว่าเป็นโรคฉี่หนู ได้ทำการตรวจรักษาที่โรงพยาบาลจุดๆตั้งแต่วันที่สาม เดือนกรกฎาคมถึงวันที่เจ็ดกรกฎาคมนะครับท่านผู้ชมโดยก่อนหน้านี้ชุกุยามนั้นก่อนที่เข้าโรงพยาบาลนั้นก็มีอาการไข้ขึ้นหนาวสั่นทุกวันนะครับท่านผู้ชมเจ็บปวดเล็กน้อยถึงขนาดหนักนั้นก็ต้องออกมาแถลงการให้ประชาชนทั้งหลายได้รับฟังกันก่อนครับท่านโดยต้องเช็คก่อนนะครับท่านผู้ชมว่ามันตัดไปหรือยังนั้นโดย ตอนนี้สถานการณ์ของผมนั้นก็ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่ครับท่าน เกล็ดเลือดลงมาเหลือจากแสนสี่นะครับท่านผู้ชมลงมาเหลือตอนก่อนเข้าโรงพยาบาลนั้นสี่หมื่นกว่าและตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็นเจ็ดหมื่นกว่าก็ไม่ทราบว่าจะกลับไปเหมือนเดิมได้เมื่อไหร่นั้นต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวนึกว่าจะต้องตามนาธานไปแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยอุณหภูมิไข้นั้นมันขึ้น ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด ชั่วโมงครับท่านอยู่ที่ สามสิบเก้า องศาถึง สี่สิบสองจุดห้า องศาก็เป็นสิ่งที่ผมมาแถลงเรียนไขบอกไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมโดยมีประชาชนทั้งหลายนั้น inbox เข้ามาและก็คอมเมนต์เข้ามาใน Facebook YouTube ต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมว่าหายไปไหน โดนอุ้มไปแล้วหรือยัง ก็ยังนะครับท่านผู้ชมยังอยู่ที่ไม่ได้ไปไหนแต่อย่างใด โดยตอนนี้สถานการณ์ทางการเมืองจะคุกกุ่นจะคุกแก่นก็ช่างแม่มันก่อนครับท่านโดยหลังจากที่ผมยังไม่ได้รีบด่วนตายนั่นนะครับท่านผู้ชมยมบาลเรียกไปคุย เล็กน้อยถึงปานกลางแล้วก็บอกว่ามึงอย่าเพิ่งตายแล้วก็ให้ผมออกมาจากนรกโลกันก่อนนะครับท่านผู้ชมก็เลยต้องได้มานั่งแถลงการอยู่ตรงนี้ครับท่านโดยตอนนี้น้ำหนักลงไปหลายกิโลผมก็พยายามโดบอยู่ครับช่วงนี้และเดี๋ยว ยังไงอีกนี่ก็ยัง คาราคาซังอยู่นะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าเกล็ดเลือดนั้นจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมแล้วหรือไม่อย่างไรนั้นสุดแท้แต่แต่ที่ไม่ต้องสุดแท้เลยคือหายไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดได้นะครับท่านผู้ชมไปเป็นประมาณเวลาสิบกว่าวันครับท่านครั้งแรกเลยในรอบชีวิตเลยที่เกิดมาช่วงนาตาปีตั้งแต่ทำ YouTube แล้วก็หยุดไปเป็นจำนวนหลายๆวันอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม โดยตอนนี้สถานการณ์ของบ้านเมืองนั้นก็มีเรื่องราวบ้าบอคอแตกคารากสังทั้งเรื่องคณะก้าวหน้าวีเอสบุญเกื้อเออชื่อเหมือนหมาใครวะเออไม่ทราบเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมและไอ้หมอวรงค์ไอ้ควายไม่ใช่ไม่ใช่เหตุเกิดจากความมือไวอะไรก็ว่ากันไปสุดแท้แต่โดยยังออกมาหาซีนไม่หยุดยั้งหลังจากที่พ่ายแพ้แล้วแพ้อีกซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างที่คุณช่อปณิกาได้ออกมาบอกนั้นว่าไอ้ชังชาติ มึงรีบๆนะครับท่านผู้ชมก็จะรีบๆไปไหนนะก็สุดแท้แต่และดีบีนั้นหลังจากที่ไปพ่ายแพ้ คาถิ่นเลยนะครับท่านผู้ชมพิษณุโลกทีเดียวที่เดิมเลยที่แพ้นั้นก็ส่งผลให้เขานั้นไม่มีที่ยืนแล้วก็ไปแพ้การเลือกตั้งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อีกนั้นก็โอ้โหชีวิตมีแต่ความพ่ายแพ้นะครับท่านเป็นนักพ่ายแพ้มืออาชีพอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวโดยไม่เก่งจริงทำยากนะครับท่านผู้ชมโดยการเป็นนักพ่ายแพ้มืออาชีพอย่างนี้มันทำยากทำได้ยังไง ไอ้ควายเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ส่วนไอ้แลมบองครับท่านก็ออกมาเอี่ยมสลบเหมือดแลมโบ้ตอกกลับต่อแย่ นายกควายไม่ใช่นายกบิ๊กตู่ดีนักเออก็ว่ากันไปส่วน อี เอ ครับท่านปรินาดาว ติ๊กต็อกคนใหม่ได้ถือกำเนิดแล้วโดยก็ยังไม่ได้รีบด่วนตายไปไหนนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่คุณพ่อผู้แสนดีของเธอนั้นผมได้ไปตะโกนในป่านะครับท่านผู้ชมว่าเฮ้ยมึงอย่าเพิ่งตายวันนั้นก็ส่งผลให้เป็นโรคฉี่หนูแดกหัวกระบาลนะครับท่านเกือบที่จะโดนง่าไปแดกหัวกระบาลตายเพราะโควิดแล้วนั้นก็ไม่จริงครับท่านโควิดทำอะไรผมไม่ได้แต่โรคฉี่หนู จากการไปถ่ายในป่าเป็นเหตุก็ตอนนี้ก็เลยต้องเก็บตัวอยู่ในบ้านนะครับไม่ทราบว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปสำหรับอนาคตข้างหน้านี้ก็แต่จะต้องออกมาแถลงข่าวอย่างต่อเนื่องอย่างชั่วนาตาปีครับท่านแต่วันนี้นั้นดูเหมือนข่าวไม่ค่อยมีเท่าไหร่ส่วนไอชอนฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งยิ้มอย่างเด็ดขาดเลยตอนนี้มึงประสบปัญหาประดักประเดยเล็กน้อยถึงขนาดหนักแล้วหลังจากที่มีการออกมาขุดเรื่องปมบริจาคนะครับท่านและก็ได้มีการ ออกมาอัดคลิปนะครับท่านผู้ชมคลิปสิบนาทีนั้นมันจำคัดไปประมาณสองร้อยครั้งครับท่านก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรมาเรียนการพูดที่นี่เดี๋ยวกูจะสอนให้ ใช่ไหมวะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวว่าจะเปิดคอร์สอบรมวิธีการพูดพูดอย่างไรให้เหมือนคนนะครับท่านผู้ชมก็คอร์สนี้ก็สำหรับไอชอนอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั้นก็ ชอนชอน where are you ตอนนี้ตำรวจออกหมายเรียกแล้วโดยสน.ปากเกร็ดนั้นออกหมายเรียกแล้วนะครับท่านโดยถ้าเกิดอีกรอบนึงนั้นไม่ไปนั้นก็จะประสบปัญหาประหลักประเลิกแล้วทีนี้ก็อาจจะเป็นหมายจับได้ก็มึงอย่าเพิ่งยิ้มอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมโดยช่วงนี้ก็เหมือนกับได้เดินสายทัวร์โรงพยาบาลอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม หมอนั้นให้ไปฉีดยาฆ่าเชื้อเข้าทางเส้นเลือดดำครับท่านหลังจากที่อยู่โรงพยาบาลแล้วนั้นรู้สึกประหลักประเลิกกับสายน้ำเกลืออย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านผู้ฟังที่เคารพเพราะว่า ไปเข้าห้องน้ำอะไรนั่นก็ลำบากอย่างเหลือล้นกันเลยทีเดียวโดยการให้สายน้ำเกลืออยู่กับตัวนี้ถือเป็นความทรมานและความซวยอย่างมากมายก่ายกองครับท่านโดยจะแถลงข่าวในนั้นก็ ไม่ได้อยู่ห้องฉุกเฉินครับท่านเพราะว่าเป็นผู้ป่วยที่อาการน่าเป็นห่วงนะครับท่านผู้ชมก็เลยต้องอยู่ห้องอายุรกรรมชายนั้นก็ส่งผลให้เกิดอาการ เกือบจะขี้โหตดหายได้ครับท่านเพราะว่าผู้ป่วยแต่ละคนนั้นดูเหมือนว่าอาการจะค่อนข้างที่จะหนักปานกลางถึงขนาดหนักนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่เล็กน้อยถึงปานกลางแต่อย่างใดนั้นก็ทำให้ผมรู้สึกว่าเออ ดีว่ากูไม่ตายนะครับท่านผู้ชมโดยระหว่างการที่อยู่โรงพยาบาลนั้นได้มีตายไปสี่ศพครับท่านในห้องอายุรกรรมชายเลยนั้นได้ไปอยู่ร่วมกับผู้ป่วยต่างๆนานาและก็ อีกไม่กี่วันชั่วครู่ชั่วยามนะครับท่านผู้ชมเข้าไปเหมือนรีบเข้าไปวันศุกร์ครับท่านวันศุกร์นะครับท่านผู้ชม วันเสาร์อาทิตย์ไข้ขึ้นอย่างเดียวกันเลยทีเดียวแล้วก็วันจันทร์เกล็ดเลือดขึ้นมาปกติวันอังคารหมอให้กลับบ้านได้แล้วก็ พุธพฤหัสศุกร์ก็ต้องไปฉีดยาทุกยี่สิบสี่ชั่วโมงณเวลาบ่ายสองผมก็ไม่ไม่รู้จะทำอย่างไรดีในการที่จะมาอัดแถลงข่าวนั้นโดยวันนี้ก็ไม่ได้เตรียมสคริปต์ข่าวแต่อย่างใดนะครับท่านผู้ชมโดยส่งผลให้เกิดอาการประดักประเดิกอย่างเหลือเกินเลยทีเดียวว่าจะออกมาหน้ากล้องนั้นมันไม่ค่อยมีความมั่นใจเท่าไหร่ครับท่านโดยตอนนี้อาจจะผอมไปเล็กน้อยถึงขนาดหนักเลยนะครับท่านผู้ชมหายไปเกือบหกกิโลเจ็ดกิโลนั้นก็ส่งผลให้ อีเอนั้นอาจที่จะยิ้มได้หรือเปล่านั้นก็บอกว่าอย่าเพิ่งยิ้มอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวเดี๋ยวจะกลับมาอีกไวๆนี้ครับท่านจะกลับมาทะลุในอีกไวๆนี้รวมถึงชอนบุรณะอิรันด้วยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมอย่างที่แถลงเรียนบอกไปแล้วนั้นว่าอาการไม่สู้ดีแล้วตอนนี้หลังจากที่เป็นไลฟ์โค้ชสอนคนอื่นนั้นดูเหมือนว่าตอนนี้จะต้องสอนตัวเองหรือเปล่านั้นก็แนะนำว่าไปจับคู่กับ อี เอ ได้เลยเพราะว่ามีการออกมายืนยันนะครับท่านผู้ชมว่าเป็นคนที่อย่างนู้นอย่างนี้ก็ let it be ไปก่อนคนดีแต่ละคนนะครับท่านผู้ชมยิงหมาแย่งไม้เลี้ยงไก่ชนเด็กนั้นก็ต่างๆนานามากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ใจตอนนี้เลยคือรู้สึกว่าตัวมันเริ่มจะร้อนอีกแล้วแม่มึงเอ้ยอะไรกันนักหนาก็สุดแท้แต่นะครับท่านผู้ชมและเป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านคิดถึงอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมสวัสดีนะครับท่านทั้งหลาย โดยหลังจากที่หายไป ไม่ได้โชว์คุยโชยามเลยหายไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดเริ่มเป็นไข้นะครับท่านผู้ชมโดย สองสาม วันมานี้เพิ่งจะดีขึ้นเล็กน้อยถึงขนาดหนักครับท่านเข้าไปโรงพยาบาลเหมือนรีบนะครับท่านผู้ชมรีบเข้าแล้วก็รีบออกแล้วก็มารีบรักษาตัวอยู่บ้านนั้นก็ส่งผลให้การพูดของผมนั้นอาจที่จะตะกุกตะกักเล็กน้อยถึงปานกลางก็ต้องขอแถลงเรียนไขขออภัยไว้ณตรงนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับโดยหากสถานการณ์ร่างกายกลับมาเหมือนเดิมนั้น วันนี้ฝืนนะครับท่านผู้ชมฝืนมาอัดแถลงข่าวเพราะว่าประชาชนหลายนั้นบอกว่าโดนอุ้มไปแล้วบางคนก็บอกว่าจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดนะครับท่านผู้ชมบอกว่าหายไปอย่างนี้หายไปนานไม่ทำแล้วเหรอเลิกแล้วเหรอบอกว่าตรงๆครับท่านยังไม่เลิกแต่อย่างใดนะครับท่านผู้ชมโดยอาการป่วยตอนนี้นั้นที่จริงตอนนี้ผมควรจะอยู่กรุงเทพแล้วแต่ว่าตะแลตแต๊ดไปตะแลตแต๊ดมาก็เลยยังต้องมาคาราคาซังอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมได้ใช้โรงพยาบาลบริการอย่างก่ายกองกันเลยทีเดียวก็ อือครับท่านส่วนตอนนี้นั้นยมบาลเรียกผมไปสอบสัมภาษณ์อีกแล้วครับท่านและเดี๋ยวมีสถานการณ์บ้าบอคอแตกเร่งด่วนเข้ามาเดี๋ยวผมจะมาจัดแจงอีกครั้งครับท่านผู้ฟังที่เคารพอันนี้ ต่อสังขารออกมาบอกก่อนว่ายังอยู่ดีนะครับท่านยังไม่ตายแต่อย่างใดครับท่านผู้ฟังที่เคารพจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับท่าน